สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะวันนี้เราจะมาดูภาพรวมดวงชะตากันนะคะในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 มาดูกันค่ะว่าภาพรวมในชีวิตนะคะของเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรนะอยู่มุมนี้นี่หางน้องแมวนะ <laughs> ต้องเว้นที่ไว้ให้เขานะถ้าเกิดไม่เว้นที่ไว้ให้เขาอยู่เนี่ยเขาจะงองแงวุ่นวายฉะนั้นในระหว่างที่ทำคลิปแบบนี้นะคะก็จะรู้สึกว่ากล้องสั่นไปบ้างเพราะน้องแมวนะขยับตัวก็ปิ๊งเป็นทาสแมวนะโปรดเมตตาแล้วก็เห็นใจกันด้วยเอากลับเข้ามาสู่ในเรื่องของขั้นตอนการทำนายกันหน่อยสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 14 พฤษภาค่ะถึงวันที่ 14 มิถุนาแต่ถ้าเกิดใครที่รู้ลัคนาตัวเองอยากดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่กดติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ปิ๊งมาตลอดขอบคุณจริงๆที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด12ใบค่ะ12ภพเรือน12เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ 12มาดูกันค่ะจะเป็นแบบไหนยังไงขอดูภาพรวมหน่อยสิชาวกลุ่มคนธาตุดินนะคะ มาดูซิ ใบแรกก็มาซะแล้ว <laughs> ตนุนะ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะคือตำแหน่งวินาศนะคะตั้งแต่ใบแรกเลยมันตกตำแหน่งเครียดเลยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเกิดอะไรขึ้นไหนดูซิ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันเหมือนกับช่วงนี้คุณจะเหนื่อยแล้วก็จะคิดมากวิตกกังวลเป็นพิเศษนะคะสิ่งที่หน้าไพ่บอกมาเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของความสิ้นหวังการหนีปัญหาการไม่อยากเผชิญกับสิ่งใดนะคะที่อยู่ตรงหน้านะคะก็มันเหมือนกับถ้าเกิดเป็นบทคำง่ายๆนะมันเหมือนกับถ้าเกิดสมมติว่าคุณหลับตาแล้วคุณหายไปได้เนี่ยถ้าเกิดคุณทำได้คุณทำแล้วเอาเป็นว่าอย่าไปคิดแบบนั้นค่ะชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีช่วงที่ มีพายุนะคะฝนเข้ามากระหน่ำแต่สุดท้ายแล้วนะคะปิ๊งเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ให้คิดเอาไว้ค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่มันเกิดขึ้นบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆมากมายที่ผ่านมาให้คุณย้อนกลับไปว่าทุกๆครั้งคุณเก่งมากแล้วที่สามารถที่จะผ่านในเรื่องราวนั้นๆออกมาได้ปิ๊งก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็หวังให้คุณเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองแล้วก็มีในเรื่องของพลังกายแล้วก็พลังใจในการใช้ชีวิตยังมีสิ่งดีๆรอคุณอีกมากมายนะโดยเฉพาะในเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะโดดเด่นก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งงานบางคนที่ผ่านมาอาจจะเครียดเรื่องงานแต่ว่าเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่ามันถูกไขกุญแจในเรื่องราวต่างๆมากขึ้นที่เกี่ยวข้องกับงานงานเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะแล้วก็คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในสิ่งที่คุณทำอยู่ บางคนทำงานมานานแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตมันดูไม่ก้าวหน้าไม่มั่นคงหรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่ามันทรงๆยังไม่ไปไหนในเดือนนี้ค่ะโชคดีมากๆเลยเพราะว่าตำแหน่งงานของคุณเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่รอคอยสิ่งที่มีค่าบางคนอาจจะมีการดิวธุรกิจไว้หรือว่ามีการติดต่อเจรจาไว้จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะแล้วก็ตำแหน่งสุภะเนี่ยเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะสวยงามผู้ใหญ่ก็ยังคง support ช่วยเหลือคุณอยู่เอาเป็นว่าคนรอบข้างเนี่ยมีแต่พลังงานดีๆมาให้คุณนะคะถึงแม้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยของคุณเนี่ยคุณจะมีความรับผิดชอบสูงแต่ในระหว่างเดียวกันนะคุณยังต้องการในเรื่องของอารมณ์หรือความเป็นเด็กพูดง่ายๆอยากมีความสุขกับงานอยาก happy กับงานเหมือนฉันไปทำงานแล้วฉันก็อยากจะรู้สึกก็เหมือนกับได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อนไปในตัวด้วยฉะนั้นก็ต้องหาในเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานการ relax การทำอะไรเพิ่มเติมผสมผสานกันไปในระหว่างเวลางานนะคะสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงดีก็จะส่งผลทำให้ในเรื่องของงานเนี่ยออกมาดีทีนี้งานดีแล้วยังไม่พอค่ะโชคชั้นที่2ที่จะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการเงินค่ะนะคะรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะได้ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นนะคะที่ผ่านมาอาจจะเครียดคิดมากวิตกกังวลแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการเก็บออมการเริ่มต้นบางคนทำงานมานานหันไปเงินในบัญชีในโล่งเลยนะพื้นที่เยอะมากยังไม่มีเงินเก็บเลยแต่ในเดือนนี้ค่ะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยมุ่งมั่นในเรื่องของการบริหารการเงินไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายรูปแบบเป็นแบบไหนมันเลยกลายเป็นว่าในเดือนนี้นะคะจังหวะในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวนะ <laughs> นี่ต้องเบรกลูกเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลูกใจเย็นๆนะอยู่ตรงนี้นะคะก็ดูโดยรวมแล้วดีนะแต่เดี๋ยวขอขยายนิดนึงแล้วกันว่า ถ้าเกิดจะเสียเงินเนี่ยในเดือนนี้จะเสียเงินไปกับอะไรคุณจะเสียเงินไปกับในเรื่องของการหาความรู้ให้กับตัวเอง หาในเรื่องของ หนังสือมาอ่านหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้ต่างๆที่คุณมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณรู้ตรงนี้ไปเนี่ยคุณจะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้มากขึ้นเพราะจังหวะในเรื่องของการจ่ายเงินของคุณเนี่ยมันดูแล้วก็คือคุณเนี่ยไม่ได้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายคุณจะจ่ายตามที่คิดตามที่วางแผนหรือสิ่งที่มันเกิดประโยชน์จริงๆโอ้ดีมากนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยคบหาใครเท่าไหร่ เปิดมากี่เดือนก็ส่วนใหญ่นะประมาณสัก 70-80% อาจจะเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เข้าหาใครเลยนะแต่ว่าคุณอาจจะเลือกเพื่อนนะคะคบหากับคนที่ รู้จักคุณมานานหรือว่ารู้ใจคุณเท่านั้นนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาตอนที่คุณทำงานหรือว่าคุณโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเพื่อนเนี่ยจะไม่สามารถที่จะติดต่อหรือพูดคุยกับคุณได้เลยนะคะต้องเข้าใจธรรมชาติของคุณจริงๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อไหร่ที่คุณเคลียร์งานคุณสามารถจัดสรรทุกอย่างได้ลงตัวแล้วเนี่ยคุณก็จะกลับไปคุยฉะนั้นเพื่อนที่จะอยู่ข้างๆเนี่ยจะต้องเป็นเพื่อนที่เข้าใจพฤติกรรมว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกหายไปแบบนี้แหละช่างมันโฟกัสงานนะเดี๋ยวก็กลับมาแน่นอน <laughs> เพื่อนก็จะมองเอ็นดูคุณน่ะ มันก็ดูแล้วแบบ คือคุณสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่นะคะในเรื่องของการคบเพื่อนกลุ่มที่คุณสนิทหรือว่ากลุ่มที่คุณมีการพูดคุยกันอยู่เป็นประจำต้องใช้คำที่เชยนะแต่ว่ามัน ยังเห็นผลแล้วก็ยังเห็นภาพได้ดีเสมอก็คือคล้ายๆกับการมองตารู้ใจไม่ต้องแบบมีเพื่อนเยอะไม่ต้องพูดกันเยอะเพื่อนแท้เนี่ยแค่เรากลับไปคุยทุกๆครั้งเนี่ยเราทำให้ในเรื่องของความรู้สึกของเราเนี่ยสามารถเปิดใจและพูดคุยกับเขาได้เต็มที่เนี่ยมันก็คือดีที่สุดแล้วนะคะเอาไม่เอาไม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับที่บ้านนะคะที่บ้านเนี่ยขึ้นมาในเรื่องของญาติพี่น้องในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวกับญาติพี่น้องจะมีคนเดินทางมาหาคุณหรือในระหว่างเดียวกันเนี่ยคุณก็เปิดรับนะคะให้ญาติพี่น้องเข้ามาหาคุณด้วยมันเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ดีเพราะว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจอะไรนะคะขยายเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมไหนดูสิ เข้ามามากไปก็ไม่ได้ฉะนั้นอาจจะเป็นการเจอญาติพี่น้องในลักษณะของการที่แบบนัดเจอกันนะคะนานๆเจอกันทีหรือว่าบางคนอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เดินทางจากต่างจังหวัดจากที่ไกลๆเนี่ยมาหาคุณนะคะแต่ถ้าเกิดมาวุ่นวายอะไรมากเกินไปก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะไม่จ้านะคะฉันต้องการที่แบบจะให้อยู่แค่ตรงนี้หรือรู้สึกดีกับแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะต้องขออภัยด้วยนะ แมวกวนนิดนึงแต่ก็อยากจะให้เห็นว่าเวลาตอนที่ทำคลิปอัดคลิปเนี่ยคือปิ๊งทำสดจริงๆนะคะจะพยายามที่จะเหมือนกับอ่านดวงแล้วก็ทำนายให้เลียวมากที่สุดจะไม่ได้มีการเซตใดๆนะคะรวมถึงในเรื่องของการตัดต่อด้วย ใจลึกๆอยากโชว์แมวไงเอากลับมาในเรื่องของการทำนายนิดนึงต่อมาค่ะตำแหน่งในเรื่องของปุตตะ ความคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมาไหมปิ๊งมองว่ามันมีในเรื่องของความคิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างเพิ่มเติมทีนี้ถ้าเกิดมองไปในเรื่องของการเริ่มต้นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าให้มองในเรื่องของสิ่งเก่า อะไรเก่าๆที่คุณเคยทำแล้วคุณล้างลามานานหรือว่าสิ่งที่คุณสนใจแล้วคุณหยุดพักมันไปให้กับเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาทำอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงต้องฝืนใจตัวเองนิดนึงนะคือคุณอาจจะมีในเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆเกิดขึ้นนะแต่บางครั้งเนี่ยคุณทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวนะคุณทำงานเพื่อความมั่นคงอย่างเดียวแต่คุณไม่ได้ทำงานเพื่อความสุขของตัวเองถ้าเกิดสิ่งนี้สิ่งใหม่ที่คุณคิดอยากจะริเริ่มอยากจะเริ่มต้นทำเนี่ยแล้วมันเป็นสิ่งที่มันทำให้เหมือนกับเติมเต็มชีวิตคุณมากขึ้นคุณกลับไปสดใสมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันมากขึ้นเนี่ยปิ๊งก็มองว่ามันคุ้มค่าก็ลองดูแล้วกันนะอาจจะเป็นกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณชอบคือบางครั้งเนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของเงินเสมอไปถามว่าเงินน่ะเป็นปัจจัยสำคัญไหมใช่ค่ะเงินเป็นปัจจัยสำคัญแต่คุณจำไว้ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันคุณจะไม่มีโอกาสที่จะหาเงินหรือว่ามีรายได้หรือมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่คุณตั้งใจแน่นอน ก็เติมพลังบวกให้กับตัวเองบ่อยๆนะคะส่วนในเรื่องของคนที่คุณจะมีปัญหาด้วยต้องระมัดระวังค่ะสำหรับคนที่ทำงานเป็นทีมสำหรับคนที่ทำงานโดยการที่ต้องเจรจากับคนอื่นเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารการเข้าใจผิดหรือว่าณช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ พยายามที่จะเรียกร้องสิทธิ์อะไรบางอย่างคือเกี่ยวกับงานนะมันหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นละแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจทีนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาขยายเพิ่มเติมอ่ะมันจะหมายถึงว่าถ้าเกิดทำงานเป็นทีมให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารการทะเลาะการขัดแย้งกันแล้วก็ในเรื่องของผลประโยชน์เช่นบางทีคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนนะคะประโยชน์ต่างๆให้กับคนอื่นแบบนี้บางทีบางคนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่าสิ่งที่เขาได้ไปเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ทำให้มีปัญหาได้แต่ไพ่ขึ้นมานะคะในเรื่องของตำแหน่งวินาศเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็หาทางที่จะทำให้ทุกอย่างมันสมดุลแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีได้นะคะถึงแม้อาจจะเหนื่อยหนักนิดนึงบางคนคุยงานนะคะคุยกันแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องไปไปมาๆกลายเป็นว่าจากเรื่องเล็กๆมันบานปลายไปเรื่องโตๆได้ก็ให้ค่อยๆประคับประคองกันไปส่วนในเรื่องของความรักนะคะมองว่าในเดือนนี้เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะตำแหน่งความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะตัวคุณเองเนี่ยรู้ว่าคู่ของคุณเนี่ยชอบอะไรในระหว่างเดียวกันคู่ของคุณเขาก็รู้เช่นเดียวกันต่างคนต่างปฏิบัติกันนะด้วยความแบบ ใช้ความรักเป็นพื้นฐานมันเลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันอยู่ได้คุณไม่ได้ต้องการที่จะตัวติดกันตลอดเวลาแต่คุณต้องการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหันมาเจอเขานะคะหรือเธอเนี่ยยังมีอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอซึ่งเขาก็ทำได้ดีแต่ว่าในบางครั้งค่ะเวลาตอนที่คุณอยู่ในโลกส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะห่างเหินกับเขาไปบ้างนะแต่ทุกครั้งเนี่ยเวลาตอนที่กลับมาก็สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้มันเหมือนกับเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีได้เหมือนเดิมค่ะส่วนคนโสดนะเดี๋ยวดูกันหน่อยซิคนโสดจะเป็นยังไงบ้างคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจไหมจริงๆแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอนะคือคุณอาจจะมีการแอบชอบใครแอบมองใครสักคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเขาตรงสเปคคุณเลยเขาเป็นชายในฝันเป็นนางในฝันของคุณแต่ว่าดูคุณก็เล่นตัวซะเหลือเกินนะคะมีในเรื่องของแบบการหยั่งเชิง ไหนดูซิแล้วหยั่งเชิงแบบนี้แล้วมันจะได้ไหม มันก็ไม่ได้ดิลุยหน้าหน่อยไหมดูนะถ้าเกิดลุยเนี่ยเห็นไหมมีลุ้น คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะเก็บไว้ในใจทำให้พลาดโอกาสปิ๊งมักจะบอกเสมอว่าความรักเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการเริ่มต้นนะคะถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการคนนี้จริงๆหรือคนที่คุณเล็งคุณแอบชอบคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้ตอบโจทย์แต่ไม่ใช่ว่าเขามีแฟนแล้วนะเอาแบบว่าเขายังโสดอยู่เหมือนกันแบบเนี้ยลองค่ะลองเริ่มต้นลองเดินเข้าหาเขาหรือว่าเป็นฝ่ายที่จะเริ่มความสัมพันธ์ก่อนมันมีโอกาสที่จะพัฒนาแนวโน้มอยู่ในทิศทางที่ดีถึงแม้จะไม่ได้คบกันเลยทันทีทันใดแต่อย่างน้อยก็เป็นการสานความสัมพันธ์นะคะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมาหันมามองคุณหรือว่าสนใจคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะมาดูซิ สุขภาพเป็นแบบไหนนะคะสุขภาพจะต้องระมัดระวังค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บป่วยแต่ว่าการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็จะเป็นทั่วไปนะคะเช่นแพ้อากาศนะคะหรือว่าเป็นหวัดนะคะมีน้ำมูกอะไรแบบนี้นะคะมันเกิดจากในเรื่องของสภาวะในเรื่องของแวดล้อมที่ส่งผลทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยมีปัญหานะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุล่ะเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางค่ะแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนในถิ่นที่คุณไม่เคยไปแบบนี้ใครที่มีการวางแผนว่าจะต้องเดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆที่ไกลๆแบบนี้อาจจะต้องมีการตรวจสภาพรถหรือว่ามีการศึกษาในเรื่องของเส้นทางดีๆเพื่อทำให้ ก่อให้เกิดในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุเนี่ยมันลดน้อยลงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลย ส่วน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนขอดูซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกก็คือในเรื่องของการกลับตัวกลับใจปิ๊งไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้างนะคะแต่ว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันจะหมายถึงในเรื่องของความผิดพลาดนะคะการทำอะไรโดยที่คุณเนี่ยใช้แต่อารมณ์หรือว่าไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ก็ต้องหันกลับมานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่ข้างคุณแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดคุณอยากได้รับพรคุณอยากได้ท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวอย่างน้อยคุณต้องทำตัวเป็นคนดีก่อนไม่ต้องถึงขนาดแบบ ถือศีล8หรอกเอาแบบแค่เบสิกหรือศีล5ตามข้อต่างๆที่คุณสามารถทำได้ใช้จิตของเรานะคะที่เป็นพลังงานที่ดีนะคะเสริมไปตรงนั้นก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกลับมาเมตตาคุณเหมือนเดิมแน่นอนค่ะส่วนการทำบุญเสริมนะคะในเดือนนี้นะคะให้ทำเกี่ยวกับอะไร คนยากไร้นะคะคนที่ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วก็รวมถึงนะคะคนที่อาจจะอยู่ในภาวะเจ็บป่วยแบบนี้ค่ะกลุ่มคนเร่ร่อนต่างๆคุณอาจจะเตรียมของไปบริจาคหรือว่าเป็นในเรื่องของการบริจาคเงินผ่านมูลนิธิต่างๆก็ได้แล้วแต่คุณนะคะเอาที่คุณสะดวกแล้วก็เอาที่คุณสบายใจเป็นหลักค่ะส่วนนะคะตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะนะคะลาภะเนี่ยก็คือในเรื่องของโชคลาภอาชีพเสริมอะไรอื่นๆเพิ่มเติมแต่เน้นหนักไปในทางโชคลาภแล้วกันมีไหมคะ ก้ำกึ่งนะไม่อยากจะพูดให้เสียใจ <laughs> เอาเป็นว่าเอา50-50 ละกันนะคะแต่ว่าขึ้นมามันก็เป็น The Hermit เนาะคือโอกาสมันก็จะน้อยฉันไม่ต้องไปหวังเยอะนะคะแล้ว บางคนอาจจะหวังสักรางวัลที่1ขยับมาที่2ได้ไหมรางวัลที่5ได้ไหม นะเอาเป็นแบบนี้นะคะเลขหรือว่าสื่อนำโชคเนี่ยจะมาจากไหนจะมาจากตัวคุณเองแต่ว่าคราวนี้เลขเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณแต่มันจะเป็นเลขที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณถูกชะตาคุณถูกใจคุณรู้สึกดึงดูดกับเลขนี้นะคะให้ลองใช้นะคะในเรื่องของเซนส์ของคุณในเรื่องของพลังงานภายในของคุณที่สื่อสารกับตัวเลขที่จะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเนี่ย ออกมาละกันนะคะส่วนไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้เนี่ยปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมด3ใบนะคะ3ใบนี้ก็คือจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขนะคะหลักนั่นเองส่วนเดี๋ยวปิ๊งจะขยายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าเลขอื่นๆมันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างมาดูกันนะคะ6 9 1นะคะตามนี้เลยค่ะ6 9 1ส่วนนะคะเลขรองก็คือมีเลข4และเลข5ค่ะขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ